สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ IDeV สาขา สี่มุมเมืองนะครับ ก็วันนี้ผมจะมารีวิวรถ Thor นะฮะในตระกูล Thor ทั้งหมดนะครับ เราจะมี Thor แปดร้อย กับ Thor One Plus นะครับ เรามาดูนะครับ เริ่มต้นก็คือตัว Thor แปดร้อย นะครับ Thor แปดร้อย เนี่ยเป็นรถ อเนกประสงค์คันหนึ่งนะครับที่บริษัทเนี่ยนำเข้ามาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ตัว Thor แปดร้อย เนี่ยจะมีขนาดที่เอ่อกระทัดรัดกว่ารถ Thor One Plus นะฮะน้ำหนักในการบรรทุกเนี่ยนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณไม่เกิน ห้าร้อย กิโลกรัมนะครับ Thor แปดร้อย เนี่ยคุณสมบัติตามชื่อเลยนะครับ Thor แปดร้อย เนี่ยใช้มอเตอร์ขนาด แปดร้อย วัตต์นะครับแล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยตอนนี้เราเปลี่ยนแบตเตอรี่เป็นขนาด หกสิบ โวลต์ สามสิบสอง แอมป์อาวร์นะฮะซึ่งตัวเนี้ย Thor แปดร้อย เนี่ยทางโรงงานเนี่ยจัดโปรโมชั่น นะครับต้อนรับเลยนะครับสำหรับรัฐบาลใหม่นะครับโปรโมชั่นที่จะออกมาเนี่ยก็คือ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับสำหรับ Thor แปดร้อย นะครับซึ่ง สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย เนี่ยลูกค้าได้อะไรบ้างนะครับได้ตัวรถนะครับส่วนหลังคานี่ไม่ได้นะฮะหลังคานี่เป็นส่วนเพิ่มเติมนะครับหลังคาเนี่ยชุดนี้เนี่ยก็จะตกอยู่ประมาณ หกพัน บาทนะครับซึ่งจะเป็นหลังคาตัวสแตนเลสนะครับแล้วก็จะมีขาตั้งให้นะครับวันนี้เนี่ยเอ่อ Thor แปดร้อย Thor One Plus เนี่ยเป็นรถเพื่อการบรรทุกนะครับแล้วก็เป็นรถสารพัดประโยชน์เราเองเนี่ยเราก็เลยนำรถเนี่ยมาใช้เพื่อการค้ากันนะครับใช้เพื่อการค้ายังไงนะฮะก็คือกระบะเนี่ยเราสามารถทำการเปิดนะครับ เปิดเพื่อวางสินค้าเพิ่มเติมได้บรรทุกได้นะครับตัว Thor แปดร้อยเนี่ยจะมีขนาดความกว้างกระบะนี้นะครับคือเก้าสิบห้าเซนความยาวกระบะคือเมตรสามสิบเซนตามสเปคนะครับซึ่งวันนี้นะโปรโมชั่นที่เราเปิดมาเนี่ยในราคา สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย เนี่ยถือว่าอยากให้ทุกท่านเนี่ยได้มีโอกาสได้ทดลองใช้งานดูนะครับซึ่งราคาเนี่ยถูกมากนะครับสำหรับรถเกรดนี้เราไม่ได้ลดคุณภาพของตัวรถลงนะครับนะฮะคุณภาพยังคงเดิมแต่เราลดราคาลงเพื่อให้ผู้ใช้เนี่ยได้มีโอกาสได้เข้าถึงรถคุณภาพดีๆนะครับอันนี้ก็คือรถตัว Thor แปดร้อย อีกคันหนึ่งนะครับที่เราจะพามาดูคันต่อไปนะครับที่เราจะมารีวิวกันก็จะเป็น Thor One Plus นะฮะสี ฟ้าทะเลนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยตัว Thor One Plus คันนี้นะครับก็ราคาราคาอยู่ที่ หกหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับถามว่าความพิเศษของตัว Thor One Plus เนี่ยเราก็ทำเหมือนตัว Thor แปดร้อย เลยก็คือติดหลังคาพุ่มพวงนะครับซึ่งขนาดกระบะเนี่ยจะมีความใหญ่กว่า Thor แปดร้อย นะครับถ้าเทียบกันระหว่าง Thor One Plus กับ Thor แปดร้อย เนี่ยนะครับความกว้างของกระบะ Thor One Plus เนี่ยอยู่ที่เมตรสิบเซนนะครับความกว้างของตัวกระบะของตัว Thor แปดร้อย เนี่ยอยู่ที่เก้าสิบห้าเซนนะฮะแต่ถ้ามาบวกตรงนี้อีกสี่สิบเซนสองข้างนะครับ เมตรสิบบวกสี่สิบนะครับเป็นเมตรห้าสิบบวกฝั่งนู้นอีกสี่สิบเซนเป็นเมตรเก้าสิบเซนนะครับเช่นกันตัว Thor แปดร้อย เนี่ยนะครับเก้าสิบห้าเซนบวกสี่สิบฝั่งละสี่สิบ สี่สิบนะครับก็เป็นเมตรเจ็ดสิบห้าเซนซึ่งขนาดมันจะกว้างยาวกันเล็กน้อยนะครับก็ตามความต้องการลูกค้าเลยนะครับถ้าลูกค้าต้องการขนาดกระบะที่ กว้างกว่ายาวกว่า อันเนี้ยเมตรหกสิบห้าส่วน Thor แปดร้อยอยู่ที่เมตรสามสิบเซนนะครับซึ่งตัว Thor One Plus เนี่ยจะมีขนาดกระบะที่กว้างกว่า วันนี้เราดัดแปลงตัว Thor One Plus เนี่ยที่ใช้เป็นรถสำหรับใช้งานบรรทุกนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของโครงสร้างของรถเราเนี่ยนะครับจะมีความแข็งแรงมากๆนะครับเมื่อเทียบกับรถยี่ห้ออื่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของความแข็งแรงทนทานเนี่ยและในเรื่องของอะไหล่เนี่ยนะครับผมรับประกันเลยนะครับว่าถ้าลูกค้าได้มีโอกาสได้ใช้ Thor One Plus เนี่ยนะครับก็จะรู้เลยว่าคุณภาพเนี่ยมีความแตกต่างแน่นอน วันนี้เราก็ดัดแปลงนะครับตัว Thor One Plus นะครับให้มาเป็นรถเพื่อการค้า เป็นรถอเนกประสงค์นะฮะไม่ได้เป็นแค่รถบรรทุกอย่างเดียว นะครับ ผมก็ลองดัดแปลงนะครับ เนี่ยเราก็จะปากกลางกระบะออกนะครับ อันนี้คือดัดแปลงแบบง่ายๆนะฮะลูกค้าก็ใช้งบประมาณ เอ่อบวกราคาชุดนี้อีก หกพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็ตัวสลิงตัวนี้นะครับ ก็สั่งซื้อใน Lazada Shopee นะครับแล้วทำการยึดนะฮะรถหนึ่งคันจะใช้ตัวสลิงสอง สี่ หกเส้นนะเส้นหนึ่งอ่ะผมตีเส้นละร้อยนะครับ ก็บวกอีกประมาณหกร้อยบาทนะครับ ท่านก็สามารถที่จะเปิดฝากระบะนะครับ แล้วก็กางออกใช้เพื่อการค้าได้นะครับ ก็ถ้าจะมีเคาน์เตอร์ หรือจะวางผลไม้หรือจะทำเป็นน้ำปั่นเนี่ย ก็สามารถที่จะใช้ลงทุนแบบง่ายๆขายข้าวเหนียวส้มตำก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอเนกประสงค์อันหนึ่งเป็นรถเพื่อการค้าอย่างหนึ่ง นะครับ แล้วก็เป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะฮะสำหรับลูกค้าบางบางท่านที่ เอ๊ะรถน้ำมันดีกว่าไหมรถน้ำมันผมก็ไม่ได้ปฏิเสธว่าไม่ดีนะครับ แต่ว่าความประหยัดเนี่ยก็ยังไงก็สู้รถไฟฟ้าไม่ได้ อย่าง Thor One Plus หรือ Thor แปดร้อยเนี่ยนะครับชาร์จไฟครั้งหนึ่งเนี่ยก็มีค่าใช้จ่ายเนี่ยประมาณ สิบสองถึงสิบห้า บาทนะครับ ซึ่งวิ่งสามารถวิ่งได้ระยะเท่าไหร่ครับก็ประมาณ เจ็ดสิบ กิโลต่อหนึ่งการชาร์จนะฮะจะมากจะน้อยเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับการบรรทุก สมมติว่าเรายิ่งบรรทุกหนักใช่ไหมฮะถ้าเป็นรถน้ำมันเนี่ยอัตราสิ้นเปลืองก็จะสูงมากกว่า เช่นกันวันนี้พอเป็นรถไฟฟ้าถ้าเราบรรทุกน้ำหนักมากๆเนี่ยระยะทางก็จะลดลงนะครับ แต่ว่าใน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 การใช้งานเนี่ยนะครับรถไฟฟ้าข้อดีคือ จุกจิกนะครับ เวลาเสียเนี่ยลูกค้าสามารถ maintenance เองได้นะครับพวกนี้เนี่ย หลักๆของรถไฟฟ้าหัวใจสำคัญก็คืออยู่ที่แบตเตอรี่นะฮะแล้วก็ตัวมอเตอร์ไฟฟ้าตัว control ไฟนะครับ แล้วก็อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรครับ ก็เป็นอุปกรณ์ย่อยๆซึ่งเวลาเสียเนี่ยลูกค้าก็สามารถที่จะเปลี่ยนเองได้เลย แต่ถ้าเป็นแบบน้ำมันนะฮะซึ่งถามว่าก็เป็นรถดั้งเดิมที่คนทั่วไปรู้จักอยู่แล้ว เวลามีปัญหาเนี่ยส่วนใหญ่ถ้ามีปัญหาเรื่องเครื่องยนต์เนี่ยท่านเองท่านก็ต้องหาศูนย์บริการในการซ่อมเครื่อง และยิ่งถ้าเป็นรถที่มาจากต่างประเทศนะครับ ไม่ได้ผลิตในประเทศไทยเนี่ยนะครับในเรื่องอะไหล่เนี่ยท่านอาจจะต้องรอเรื่องของอะไหล่ชิ้นส่วนค่อนข้างนานนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้รถไฟฟ้าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งผมมองว่าทุกปัจจุบันนี้ไม่ได้เป็นทางเลือกแล้วได้เป็นทางเลือกหลักเลยด้วยซ้ำไป นะครับ โอเคก็สำหรับตัวตอทอวันพัทสีฟ้าก็ประมาณนี้ ครับก็เรามาดูอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ เป็นรถเพื่อการค้าในตระกูล Thor นะอันนี้ก็จะเป็นตัว Thor One Plus สีบรอนซ์เงินนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็ดัดแปลงมาเป็นรถ food truck นะฮะเป็นรถเพื่อการค้ารถอเนกประสงค์เลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยราคาจำหน่ายอยู่ที่ราคา หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับรถ food truck คันนี้เนี่ยจากพื้นนะครับจนถึงหลังคาเนี่ยมีความสูงที่เมตรหกสิบเซนนะครับว่าเป็นสุภาพสตรีเนี่ยเขาสามารถขึ้นไปยืนโดยที่เอ่อก้มหัวนิดนึงนะครับแต่ของผมเนี่ยสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเนี่ยอาจจะยืนยากนิดนึงนะครับเพราะว่าเราก็ไม่อยากให้หลังคาสูง เราก็จะลดความสูงของหลังคาลงนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยตัว food truck ตัวนี้นะครับก็จะเป็นรถเอ่ออเนกประสงค์นะฮะตอนนี้เราออกแบบมาเนี่ยเพื่อใช้ในการขายกาแฟขายน้ำปั่น ขายน้ำผลไม้นะฮะก็เราสามารถที่จะยืนขายด้านข้างนี้ได้นะครับเวลาเราเปิดเข้ามาเนี่ยนะครับก็เป็นการเปิดเพื่อเอ่อเปิดหน้าร้านตรงนี้ก็จะติดป้ายนะครับ แล้วก็นี่เป็นส่วนของการบังแดดนะครับ แล้วก็ ฝากระบะเนี่ยเราเปิดมานะครับ เราก็สามารถที่จะตกแต่งนะครับ วางสินค้าโชว์ได้สองด้านนะครับ อันนี้ก็คือเป็นด้านท้ายกระบะ นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้เนี่ยเป็นฝั่งเคาน์เตอร์ นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยราคาเนี้ยลูกค้าก็สามารถแจ้งความประสงค์อยากได้เคาน์เตอร์เพิ่มก็ได้นะเราก็จะออกแบบเคาน์เตอร์ให้ นะครับ ตัวนี้เนี่ยตัวเคาน์เตอร์เนี่ยนะครับเราก็จะสามารถเลื่อนเก็บได้ สมมติว่าเราจะเก็บรถเนี่ยเราก็สามารถขยับตัวเคาน์เตอร์เนี่ยนะครับ เข้าไปในตัวรถนะฮะถ้าจะขายนะครับ เราก็ขยับออกมายื่นออกมาได้นะครับ ตามความต้องการเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็เราสามารถที่จะวางสินค้าแล้วก็เป็นรถขายกาแฟรถขายน้ำได้นะครับแล้วก็จะมีอุปกรณ์ในการเชื่อมต่อระบบไฟอยู่ทางด้านบนนะครับ อ่า ตรงนี้เราจะมีปลั๊กพ่วงไฟ นะครับ ซึ่งตัวปลั๊กไฟตัวนี้เนี่ยเราก็จะใช้พ่วงไฟนะครับ ไฟบ้านเรานี่แหละนะฮะสมมติว่าเราไปขายในพื้นที่ที่เอ่อมีทำเลในการ ต่อพ่วงไฟนะครับ เราก็เอาลากสายไฟเส้นนี้นะครับ ไปต่อพ่วงกับไฟบ้านนะครับ แล้วก็เมื่อไฟมีแล้วเนี่ยเราก็สับเบรกเกอร์ขึ้นนะครับ แล้วก็สวิตช์ไฟตรงนี้จะเป็นตัวเปิดปิดนะจะมีจุดเสียบไฟให้เราสองสองจุดนะครับ คือฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา มีไฟแสงสว่างสองด้านนะฮะคือด้านด้านซ้ายกับด้านขวานะฮะมีสองด้าน นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นช่องเก็บของอีกช่องหนึ่งนะครับ ที่เราจะใช้ในการ เก็บสัมภาระได้ นะครับ ก็จะเก็บไว้ในนี้ นะฮะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตัว Thor One Food Truck เนี่ยผมก็เคยรีวิวมาก็ค่อนข้างบ่อย ถ้าลูกค้าที่ติดตามนะครับ ก็สามารถที่จะ ไปย้อนดูได้นะครับใน อี พี ต่างๆที่ผมรีวิวนะฮะเราเคยรีวิวการใช้งานจริงเป็นรถขายกาแฟนะครับ ก็ลูกค้าก็ให้ความสนใจกันเยอะนะครับ วันนี้เนี่ยรถคันนี้นะครับ ใช้เงินลงทุนเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาท นะครับ ซึ่งถามว่าการคืนทุนเนี่ยในการทำธุรกิจผมคำนวณง่ายๆนะ เอาแบบง่ายๆเลยกำไรขายของวันละห้าร้อยนะครับ ถ้าเราขายทุกวัน สามสิบ วันเนี่ยเราจะมีรายได้เนี่ยนะครับเป็นกำไรเนี่ยอยู่ที่ห้า สามสิบห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ผมว่าประมาณ แปดถึงสิบ เดือนเนี่ยก็สามารถคืนทุนแล้วนะครับ เราก็เหมือนกับเออได้รถฟรีๆนะครับ แล้วรถคันนี้อย่างที่ผมบอกอะเป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่ต้องไม่ไม่ไม่ต้องเติมน้ำมันนะครับตอนหนึ่งการชาร์จเนี่ยประมาณ สิบห้า บาท ก็จะวิ่งได้ประมาณสัก เจ็ดสิบ กิโลเมตร นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ย อันนี้เป็นทางเลือกหนึ่งอีกทางเลือกหนึ่งถ้าลูกค้ามีงบจำกัดนะครับ นี่เลยครับ ผมแนะนำคือ Thor แปดร้อย นะฮะคันนี้ไม่ต้องดาวน์ครับนะฮะ ผ่อนงวดเดียวนะครับ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผมจะเนรมิตให้เป็นแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งขนาดกระบะเนี่ยอาจจะแคบกว่าสั้นกว่านะครับ ผมแนะนำนะครับว่า เนรมิตให้เป็นลักษณะแบบนี้ แต่ไม่ขึ้นไปยืนนะนะฮะให้ยืนขายด้านล่างเป็นรถเพื่อการค้าอีกประเภทหนึ่งนะฮะดูสวยงามนะครับ สามารถที่จะเข้าไปในพื้นที่ที่จำกัดได้นะครับ สมมุติเรามีพื้นที่จำกัดเนี่ยเราสามารถขับรถเล็กๆคันนี้นะครับ Thor แปดร้อยเนี่ยเข้าไปจำหน่ายสินค้าได้จะเป็นลูกชิ้นปิ้งนะครับไก่ย่างหมูย่างนะฮะเพียงแต่ว่าเราก็ทำกระบะให้เป็นสัดส่วนนะครับ แล้วก็ทำพื้นที่ตรงนี้นะฮะให้ให้เหมาะในการขายนะครับ เช่นเดียวกับตัว Thor One Food Truck ตัวนั้นเลยนะครับ ซึ่งราคาตัวนี้เราเปิดตัวที่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ลูกค้าที่สนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อผ่าน ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับ หรือมาติดต่อที่นี่ได้นะครับ ศูนย์จักรยานไฟฟ้า IDea EV สาขาสี่มุมเมืองนะครับ ซึ่งอยู่ตรงข้ามเซียรังสิตก่อนถึงตลาดสี่มุมเมืองนะครับ ทางลงสะพานพหลโยธินมาบรรจบวิภาวดีนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยถ้าลูกค้าสนใจก็สามารถมารับชมมาดูตัวจริงได้มาทดลองขับจริงได้นะครับ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับคนที่มีทุนในการดำเนินธุรกิจน้อยนะครับ แต่ก็สามารถที่จะหาทำเลต่างๆนะครับ ไม่ต้องไปเช่าทำเลหนึ่งที่แล้วขายอยู่อย่างนั้นถ้าขายไม่ดีท่านสามารถย้ายทำเลของท่านเองได้นะครับ แล้วก็การดูแลง่ายนะครับสำหรับรถไฟฟ้าอย่างที่ผมบอกนะฮะถ้าเทียบกับรถน้ำมันเนี่ยผมว่ารถไฟฟ้าดูแลได้ง่ายกว่านะครับ ไม่จุกจิกเสียเปลี่ยนอย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องซ่อมนะฮะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
Go see my razor blade, cutting through the fucking brain. You're afraid that you're gonna die, about to close your fucking eyes. That you wish you fucking prayed. Now you're about to get the pain, laying in the dark shade. Think anybody with this it's so quiet where I am, about to make a master plan. Can you see the diagram? Where I'm about to kill the man, killing on a fucking spree. Gonna fucking guarantee I'm a fucking killer bee. Use a fucking wanna be. Cut with your razor blade, slit with your razor blade, erase with your razor blade. Can you feel the fucking pain? Cut with your razor blade, slit with your razor blade, erase with your razor blade. You will never be the same.